สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ วันนี้จะพาไปดูว่า จุติครั้งแรกได้100แต้มนะครับ ดูนะครับ50บวก50นะครับ จุติครั้งแรก quest ครั้งแรกนะครับ ได้100แต้มนะครับ คุ้มจริงๆ แต่ว่ารอนานหน่อยนะ ต้องเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ปล่อยทิ้งไว้นะ แต่ว่ามันคุ้มนะ แล้วมันก็ที่รู้สึกว่า น่าจะของประเทศไทยหรือเปล่านะ ถ้ามีใครทำไปก่อนหน้านี้แล้วก็ ช่วยเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่จุติครั้งแรกได้ นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ แต้มเต็มๆ